สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวสันต์พาเพลินนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ วันนี้ก็มีเกมเด็ดๆเกมมันๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับเป็นเกมแรกเป็นเกมดวลกันระหว่างท่านเซียนโมหมากหงายนะครับเจอกับท่านเซียนวี หมากง่วมนะครับ มาชมกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นการเล่นกันในโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ โอ้ต่อมาแบบนี้โดนแย่สองแน่นอน ทำไมเขาไม่แย่ที่สิบหกกินสองครับ กินสองมาอ๋อน่าจะโดนกินคืน ไม่มีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวมันจะเสียรูปเกมเสียแผนแกมา แย่สิบเจ็ดไหมอ๋อแย่นี้ก่อน มีโอกาสเห็นช่องทางกินสองไม่กินสักทีครับโอ้โหเฉียบคมครับกินสามจังหวะนี้ สามสามครับไม่มีอะไร อ่าครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมุ่งหน้าไปเข้าฮอตครับวิ่งแล้วครับใส่เกียร์ ใส่เกียร์หมารีบวิ่งไปเลย หมากสามสามมีฮอตคนละตัวสูสีครับคู่นี้ ถ้ากินมาก็โดนแย่ไปที่สิบหกโดนสองจบเกมครับอีกตัวเดินไม่ได้นะครับ จังหวะนี้กดยอมไปนะครับ เกมแรกก็ เป็นท่านเซียน วีนะครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ก่อนเรามาชมชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ ตรงนี้ก็จะเอา เกมในโหมด เล่นเอาคะแนนเอ้ยเล่นเอาเหรียญไหมชมบ่อยๆนะครับ ว่าหลายคนเรียกร้องมาอยากชม เกมสดมากกว่านะครับเพราะดูเร้าใจตื่นเต้นเหมือนได้ดู จริงๆนะครับดูข้างสนามจริงๆ เพราะมีเวลาอะไรให้ดูด้วยนะครับด้านซ้ายมือ จังหวะนี้ขึ้นมาง่าย ตั้งฐานว่าจะต่อสองสักหน่อยว่างานท่านเซียนวีบอก ยิ่งต่อรวมแหลกได้เยอะนะครับก็ยิ่งได้เหรียญเยอะนะครับตอนจบเกม ถ้าเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าเป็นผู้แพ้ก็เสียเหรียญเยอะ จังหวะนี้ท่านเซียนโมตั้งฐานแล้วน่าจะเตรียมแย่ไปที่สิบสี่ เพื่อที่จะ ไปเข้าฮอตนะครับ นั่นไงครับโล่งเลยครับทางเข้าฮอตเป็นทางไปนา ตอนนี้เป็นท่านเซียน โมนะครับเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ในเกมนี้ กักไว้เลย เอาไงต่อครับท่านเซียนวี น่าจะขึ้นมาหมายเลขเจ็ดอ่า เพราะถ้าขึ้นมาทางหมายเลขแปดคือไม่มีทางไปละ เอาไงครับไม่มีทางเลือกครับ เดินไหนก็โดนครับ กดยอมไปแล้วนะครับก็เสมอกันไปครับพวกเมื่อกี้ชนะกันคนละเกมถือว่าสุดยอดมาก นี่ก็คัดเน้นๆมีแต่คู่เด็ดๆนะครับฝีมือ สูสีกันนะครับที่เอามาชม มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นท่านเซียนชนนะครับ บักงวมเจอกับท่านเซียนจังบักหงาย คลิปนี้ก็เอาไม้ชมสี่คู่นะครับแล้วแต่เวลานะครับ บางคู่บางเกมเขาเล่นนาน หลายนาทีนะครับก็ เอาไม้ชมน้อยคู่นะครับบางคู่จบเกมไวก็เอาไม้ชมหลายคู่กว่าเดิมนะครับ จะประมาณไม่คลิปเกินเก้านาทีสิบนาทีอะไรอยู่ระหว่างประมาณนี้นะครับ เนี่ยคู่นี้ก็สูสีครับสี่สี่ ต่างคนต่างมุ่งหน้าไปเข้าฮอตเข้าไหนครับเข้า เข้าสามเอ็ดไม่ได้นะครับจะโดนค่าฮอตเอา จับกินสิบห้าไม่ได้นะครับโดนสอง ขึ้นไหนครับจังหวะนี้ จับกินยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าไม่จับ บางคนบอกอยากชมของท่านเซียนสันบ้างนะครับ ผมเล่นฮอตไม่เก่งนะครับ เก่งตอนโม้มากกว่านะครับ พูดเหมือนดูเก่งแต่ไม่เก่งนะครับอันนี้ ผมดูมาก่อนรอบหนึ่งนะครับผมก็เลยเดาได้ว่าเขาจะเดินไปไหน กดยอมครับอ๋อ หรือเปล่าผมลืมดูเลยเมื่อกี้ ตามมืออ๋อกดเสมอกันนะครับ บางคนนะครับแบบระดับเซียนๆเขาเล่นกัน เขารู้นะครับว่าเดินมาแค่นี้มันจะเดินไปยังไงก็เสมอกันนะครับฝีมือ บางคนเขาก็กดขอเสมอไปนะครับเพื่อที่จะเริ่มเริ่มเล่นเกมใหม่ดีกว่า เล่นไปก็ชนะไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ มาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อครับเกมตัดสิน ขึ้นมาแย่ แลกกันมา จังหวะนี้ไม่แลกทิ้งโอ้ ดูเหมือนท่านเซียนชนจะได้เปรียบนะครับ หืม เอาไงครับ ถ้าเข้าสามสิบก็น่าจะปล่อยให้กินสอง เราที่จะเข้าฮอต ถ้าเข้ายี่สิบเก้าเขาก็น่าจะปล่อยให้สิบสองเดินไปสิบแปด
อืม
เลือกที่ยังไม่เข้าฮอตครับสำหรับท่านเซียนชน อ่านเกมละไม่คมว่างั้น จังหวะนี้เอาไงต่อครับ เวลาเหลือเยอะครับคิดกันไวมากพวกนี้ สามสิบสี่สิบกว่าวิ ใช้เวลา
อืม
แบบ ประหยัดมากนะครับ กินไปแล้ว โอ้โหโดนสองครับจังหวะนี้ เห็นท่านเซียนชนนะครับได้เปรียบอยู่ นี่ หมากมากกว่าหนึ่งตัว ท่านเซียนจังก็ จะได้เปรียบของเรื่องการเข้าฮอตนะครับมีโอกาสเข้าฮอตถึงสองตัว เอาไงครับจังหวะนี้ ปล่อยให้กินครับงงเลย คืออะไรครับ น่าจะดูผิดพลาดนะครับเมื่อกี้ หลงเผลอกดไปนะครับก็มีเบอร์เบอร์กันได้นะครับบางคนเล่น นานอะไรเงี้ย มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นท่านเซียนป๊อปครับ หมากง่วงเจอกับท่านเซียนเจ หมากหงาย อันนี้ก็เป็นคู่สุดท้ายประจำคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับก็จะมันก็จะแจ้งเตือนนะครับใน YouTube ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยอัดเสียงวันไหนฝนตกวันนั้นเลยบางทีมีเสียงฝนแทรกเข้าไปนะครับขอไปกันด้วย จังหวะนี้เตรียมน่าจะเตรียมแย่หมายเลขหก สำหรับท่านเซียนป๊อปโอ้เวลาเหลือเยอะห้าสิบสี่วินาที ใช้ไปแค่หกวินาทีเท่านั้นครับ คิดไวมาก แต่จะไวแล้วเฉียบคมหรือเปล่าเราต้องมาดูที่ การจบเกมนะครับ ที่วินาทีสุดท้ายว่าจะเก็บชัยชนะได้ไหม ได้นะครับอีกฝ่ายกดยอมไปแล้ว ก็เป็นท่านเซียนป๊อปนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในเกมแรก ใช้เวลานี่ น้อยมากนะครับ เหมือนแกไม่ได้คิดอะไรจริงๆเขาคิดนะครับเขา อาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้วเคยเจอมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเดินง่าย บางคนเขาก็ดูตำรามาอะไรเงี้ยนะครับ เคยเดินประจำรูปแบบนี้ ก็เลยไว เอามาลุ้นกันว่าท่านเซนเจจะสามารถเอาคืนได้ไหม อืมโอ้ จัดสามครับจังหวะนี้ สามสาม ชึบชึบ เน้นรวมแหลกเยอะว่างั้น เพราะว่าถ้าเสมอกันก็เป็นฝ่ายชนะอยู่ดีนะครับเพราะชนะไปแล้วหนึ่งเกม แต่ไม่น่าจะเสมอหรอกครับดูเหมือนว่าท่านเซนเจจะไม่สามารถ ข้ามเลนกลางได้ เอาไงต่อครับเดินได้แค่สิบหก รอเวลา กดยอมไปนะครับก็เป็นท่านเซียนป๊อกชนะไปสอง